เปิดก่อนได้เปรียบ Samsung เตรียมเปิดตัวมือถือจอพับ สาม ทบรุ่นแรกของค่ายสิ้นเดือนตุลาคมนี้ แต่ข่าวร้ายอาจจะไม่เข้าไทยนะ และคลิปนี้ Presented by ร้าน AOBmobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็มีรายงานข่าวมาจากเจสันซีนะครับผม เขาได้เผยภาพสิทธิบัตรของ SamsungGalaxy G Fold นะ หรือว่า GalaxyTriFold นะผม นั่นก็คือมือถือจอพับ สาม ทบนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นแรกของ Samsung เลยนะผม ซึ่งตัวภาพสิทธิบัตรนะผม นอกจากจะเผยภาพส่วนประกอบกลไกของ Galaxy G Fold นะผม ก็ยังแสดงให้เห็นโมเดลเครื่องนะผม ซึ่ง Samsung จะใช้รหัส คิว เจ็ด เอ็ม นะผม แล้วก็ตั้งชื่อรุ่นนะผม รหัส เอส เอ็ม เอฟ เก้าหกแปด เอ็น นะผม และ เอส เอ็ม เอฟ เก้าหกแปดศูนย์ นะผม ซึ่งในรายละเอียดภาพนะผมจะเห็นดีไซน์บานพับคู่รูปตัว G ซึ่งสเปคคร่าวๆของ SamsungGalaxy G Fold ก็ยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการนะ แต่ก็มีข่าวหลุดออกมานะผมว่ารุ่นนี้จะใช้กล้องหลัง
Okay.
สาม ตัวนะผม แผงพับเนี่ยก็อย่างที่ทราบนะผมจะเป็นพับ สาม ทบนะผมเป็น สาม ชิ้นต่อกันนะ ซึ่งแผงทางด้านซ้ายเนี่ยจะมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัวในแบบเดียวกับที่เราเห็นใน Galaxy Z Fold เจ็ด นะผม แผงตรงกลางจะเป็นจอแสดงผลแบบฝาพับนะ ที่มีกล้องด้านหน้านะสำหรับถ่ายเซลฟี่นะ แล้วก็สำหรับใช้งานในสถานะฝาพับนะผม แผงด้านขวามีแนวโน้มว่าจะเป็นแผงด้านหลังเปล่าๆนะผม ไม่ใช่หน้าจอที่ใช้งานได้ โดยคาดการณ์กันว่า Galaxy G Fold จะมีหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะ เมื่อกางออกทั้งหมดนะผม และเมื่อพับให้ครบ สาม ทบเนี่ย จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะผมก็จะมีแบตเตอรี่ สาม ก้อนด้วยกันนะผม หนึ่ง ส่วนก็จะมี หนึ่ง ก้อนนะผม มันมี สาม ทบ สาม ส่วนก็จะมีแบตเตอรี่ สาม ก้อน ขนาดแบตเตอรี่ก็แตกต่างกันไปในแต่ละส่วนนะครับผม กล้องหลังก็จะมีความพิเศษนะ นอกจากดีไซน์เนี่ยมันก็จะเหมือน Z Fold เจ็ด นะผม แต่ Galaxy G Fold จะรองรับการซูมนะผมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่านะผม ดิจิตอลซูมถึง หนึ่งร้อย เท่านะผม และมีการคาดหมายกันว่า Samsung จะเปิดตัว Galaxy G Fold นะผมในการประชุมสุดยอด เอเปก นะผมที่จะจัดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ยผม ที่เมืองคยองซูประเทศเกาหลีใต้นะผมเรียกได้ว่าแหมเปิดตัวในเกาหลีใต้นะครับผมประชุมที่เกาหลีใต้นะผมก็ต้องจัดให้มันว้าวหน่อยนะผมประกาศศักดาหน่อยนะผมแต่เป็นที่น่าเสียดายซะเหลือเกินนะผมมีการคาดการณ์กันว่า SamsungGalaxy G Fold เนี่ยจะมีการผลิตล็อตแรกจำนวนแค่ ห้าหมื่น เครื่องเท่านั้นเองนะผมสำหรับงานเปิดตัวครั้งแรกนี้นะผมซึ่งคาดการณ์ว่าไม่น่าจะเข้าไทยแน่นอนนะผมที่เมืองไทยไม่น่าจะมีขายนะผมน่าจะมีขายที่เกาหลีใต้แล้วก็ประเทศอื่นๆนะผมอย่างจีนนะผมหรือว่าประเทศใหญ่ๆนะผมเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรอื่นๆอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งนะผมถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ